ถึง ก็วันนี้พูดถึงคู่รักร้อยล้านก็แล้วกันพี่น้อง พูดถึงคู่รักแห่งวงการหมอลำคู่รักร้อยล้านแห่งวงการหมอลำมีใครบ้าง เนาะมีผู้ใดเน่คู่แรกก็คือ แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่แหละพี่น้องนางเอกหมอลำซิ่งเนาะที่หลายคนรู้จักก็คือแพรวพราวแสงทองที่เริ่มต้นจากเป็นนางเอกหมอลำเป็นนางเอกหมอลำพี่น้องเรียนลำเป็นนางเอกหมอเอ่อเป็นนางเอกหมอลำซิ่งเมืองยโสธรพี่น้อง อยู่บ้านหินเหล็กไฟพุนลาทางอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรอันนี้เป็นคู่รักร้อยล้านคู่แรกเลยที่สร้างเนื้อสร้างตัวจากคำว่าหมอลำและก็โลกโซเชียลจนตอนนี้มีฐานแฟนคลับมีคนติดตามเยอะแยะมากมายเลย ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จกับคำว่าอาชีพหมอลำเนี่ยพี่น้องคู่รักร้อยล้านคู่แรกเลยก็คือแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คู่รักคู่ที่สองเป็นผู้ใดวสันวา คู่รักคู่ที่สองก็คือ หัวหน้าบอยสิริชัยกับนางเอกหมอลำหมายเลขหนึ่งนางเอกหมอลำเน็ตไอดอลก็คือแอนอรดีซึ่งแต่งงานไปเมื่อ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาพี่น้องก็ถือว่าเป็นคู่รักร้อยล้านอีกคู่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในคำว่าอาชีพหมอลำพี่น้องเพิ่นไต่เต่าขึ้นมาจาก หมอลำโตน้อยพี่น้องหัวหน้าบอยเนาะก็ไต่เต้าขึ้นมาจนมาเป็นหัวหน้าวงหมอลำส่วนนางเอกแอนอรดีซึ่งเป็นคู่ชีวิตก็ว่าได้พี่น้องก็เริ่มต้นชีวิตจากเป็นนักร้องโรงเรียนศรีกนวลแล้วก็มาสังกัดประถมจากค่าตัวสี่ร้อยห้าสิบ เพิ่นว่านะก็ขึ้นมาเป็นพัน ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาฮอด สี่พัน ที่อยู่สังกัดสาวน้อยเพชรเพลงทุกวันนี้มีค่าตัววันละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่ห้าหมื่นหลายก็หันพี่น้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นคู่รักร้อยล้านคู่ที่สอง บาดนีคู่ที่สามนี่เป็นผู้ใด คู่ที่สามก็คือหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับซอนุชเป็นคู่รักร้อยล้านอีกคู่หนึ่งที่สร้างเนื้อสร้างตัวกับคำว่าอาชีพหมอลำเพิ่นเข้ามาบริหารวงสาวน้อยเข้ามาลงทุนทำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำเพลินเงินล้าน ปั้นมาพี่น้อง เนี่ยเจ็ดปี เพิ่นเข้ามาเห็นประมาณปีห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเจ็ดห้าแปดช่วงนี้แต่ยังไม่เต็มตัวแล้วก็เข้ามาบริหารวงประมาณปีห้าแปดห้าเก้า ห้าแปดห้าเก้า บริหารเต็มโตมาตีคู่กับหมอลำใจเกินร้อย ประสบความสำเร็จพี่น้องประสบความสำเร็จซูมือนี่ถือว่าเป็นเจ้าพ่อโซเชียล เป็นเป็นหมอลำที่มีอิทธิพลในวงการหมอลำมากในโลกของคำว่าโซเชียล ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นคู่ชีวิตคู่รักร้อยล้านอีกคู่หนึ่ง แห่งวงการหมอลำคือหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับซอนุช คู่ที่สี่เป็นใครพี่น้องคู่ที่สี่เป็นใครจับตาไปที่นางเอกหมอลำซิ่งชื่อดังคือ ใหม่ พัชรีกับผู้จัดการกับผู้จัดการนั่นก็คือเฮียตุ๊กพี่น้อง ซึ่งเป็นคู่รักคู่ร้อยล้านอีกคู่หนึ่งที่จะตามมาติดๆในวงการหมอลำ ขอคิดว่าหลายๆคู่ที่จะที่ประสบความสำเร็จในคำว่าอาชีพหมอลำ ที่เห็นแบบภาพชัดเจนก็คือแพรวพราวแสงทอง เอ็นอรีกับบอยสิริชัย หนุ่มโจกับซอนุชแล้วก็คู่ที่สี่ก็คือใหม่พัชรีกับเฮียตุ๊กนี่คือว่าเริ่มต้นจากอาชีพหมอลำแล้วก็ประสบความสำเร็จจนต่อยอดไปอาชีพอื่นๆอีกหลายอาชีพพี่น้อง รอติดตามเมืองว่าสี่คู่ที่อยู่ในวงการหมอลำเป็นคู่รักร้อยล้านเนี่ยสิเป็นแบบใดก็ติดตามไปพี่น้องเด้อถือว่าประสบความสำเร็จในคำว่าอาชีพหมอลำนะพี่น้องเนาะเอาข่าวนี้